เส้นนี้ก็คือเส้นเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะครับ เราจะเจอสะพานนะครับ แต่เราไม่ขึ้นสะพานนะครับเราจะไปยูเทิร์นนะครับผมก็จุดสังเกตง่ายๆคือกลับรถแล้วร้านจะอยู่ขวามือนี้นะครับ นี่นะครับ ป้ายใหญ่ๆเจไฟนะครับ ตรงนี้เรียกว่าทางเข้า ICD นะฮะ ไม่ใช่ ICU นะครับถ้า ICU ต้องไปโรงพยาบาล ดูครับ ตรงไปร่มเกล้าลาดกระบังเลี้ยวซ้ายคือเข้าสถานีนะครับ ให้เรา ยูเทิร์นใต้สะพาน เมื่อคืนฝนตกหนักนะครับน้ำก็จะรอการระบายไม่ใช่น้ำท่วมนะฮะเขาเรียกน้ำรอการระบาย ตรงนี้ก็จะมีรถ บรรทุกเยอะนะฮะก็ต้องระมัดระวังนะครับไม่มีไฟแดงนะฮะแต่ไม่รู้ใช้ได้หรือเปล่าน่าจะถ่านหมดนะครับ ก็ต้องกลับรถ ยูเทิร์นนะฮะผม เราก็จะ ชิดซ้ายนะครับ เปิดไฟเลี้ยวนะครับ ขับตรงไป ถ้าข้ามมาจากทางมินบุรีลงสะพานก็ได้อยู่นะฮะนี่นะครับสังเกต แต่ต้องรีบเปิดไฟเลี้ยวแล้วก็ชะลอนะฮะแต่ก็จะอันตรายนิดนึงแต่ก็สามารถเลี้ยวได้นะครับเพราะว่า เส้นทึบจะไปจบเนี่ยนะฮะเส้นทึบจะไปจบก่อนแล้วก็เลี้ยวเข้าร้านนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามาจากทางฝั่งมินบุรีลงสะพานก็ สังเกตนะครับซ้ายมือนะฮะ นี่ครับ ทางหน้าร้านเนี่ยก็จะมีป้ายบอกนะครับว่าก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นมะระยกซด ถึงแล้วนะครับ ครับตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับ มียกซดแล้วก็มีใบนะครับเข้ามา สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวไก่ใช่ไหมครับ
ก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นค่ะ
เป็นก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋น
ค่ะ
แบบบุฟเฟ่
บุฟเฟ่ข้อเลือดค่ะ
ข้อเลือด
ค่ะ
ชามเท่าไหร่ครับ
ชามละ50ค่ะ
ครับ
ตักกี่รอบก็ได้ค่ะ
สั่งกี่รอบก็ได้
ตักกี่รอบก็ได้พวกข้อพวกเลือด
โอ้แต่เส้นนี่คือครั้งเดียว
ใช่
อ๋อครับ อันนี้ตุ๋นเปิดร้านประมาณกี่โมงครับ
ประมาณ8 โมง9 โมงอะค่ะ ไม่เกินนี้ถ้าตุ๋นเสร็จเร็วก็เปิดเร็วประมาณ9 โมง
8 โมง9 โมง อ๋อ ครับ เคล็ดลับนี่ทำไมถึงต้องยกซดครับ
อ๋ออร่อยค่ะของเราอร่อย
อร่อยนะครับ ไหนเราเปิดน้ำให้ดูหน่อยครับ นี่นะครับ เห็นหรือเปล่า
ใกล้จะหมดแล้ว
โอเคครับ
ร้อยน่องวันนี้100น่องจะหมดแล้ว
100 น่อง โอ้ถือว่าขายดีนะครับวันแรก
อ่า
เดี๋ยวเรา นี่นะครับผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมแวะนะครับแล้วก็ช่วงนี้
แวะมาได้ค่ะ
นี่ครับ แม่ค้ามีการสวมหน้ากากอนามัยครับรับรองปลอดภัยนะฮะแน่นอน เล็กน้ำนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นเล็กแห้ง มีน้ำซุปให้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นลูกค้านะครับที่มาอุดหนุนวันนี้นะครับ กินมากกินน้อยก็ตักได้นะครับยังไงก็เสียเงิน50 บาท นะครับ ก็จะมีข้อมีเลือด ส่วนเท้าขายดีครับหมดแล้วฮะ เครื่องปรุงก็จะไม่มีวางไว้ที่โต๊ะนะครับต้องตักทีเดียวนะฮะเพราะฉะนั้นก็ปรุงแล้วก็ชิมนะครับ ลองชิมน้ำซุปก่อนครับ
ชิมแล้ว
เป็นไงครับน้ำซุป
น้ำซุปหวานมาก
กลมกล่อมไหม
กรอบ
กลมกล่อม ไหนขอลองนะ ปกติเคยทานบุฟเฟ่ต์ไหมครับ
ไม่เคยค่ะครั้งแรก
ไม่เคยครั้งแรก
ให้เยอะมาก
งงเลย น้องบอกให้เยอะมากนะครับ อันนี้คือตักได้ 2-3 รอบเลยนะจนกว่าจะอิ่มเลยนะ
เบิ้ลได้เหรอ
แต่ว่าเส้นก็คือครั้งเดียว
อ๋อแต่นี้ตักเบิ้ลได้
แต่ว่าไอ้พวกเนี้ยตักได้หมดเลยใช่
ดีอ่ะ
พริกนี่คั่วเองใช่ไหม
คั่วเองพี่ เผ็ดไหมเนี่ย
พริกนี่เผ็ดมากแล้วก็ น้ำนี่คือ ต้องมาลองนะครับทำไมถึงยกซดนะฮะ เพราะว่าสูตรเขาไม่เหมือนใครจริง อันนี้คือเลือดนะครับ ไม่ให้ก้อนเล็กๆนะครับ อันนี้ก็คือข้อ เปื่อยมากครับ อันนี้ก็คือน่องนะครับน่องแต่ไว้ก่อนอิ่ม ต้องมาลองนะครับน้ำซุปเข้มข้นมาก นะครับ
เยี่ยม น้ำหวานเจี๊ยบ ไม่รู้หวานอะไร
หวานเจี๊ยบเลยนะ
หวานเจี๊ยบเลยพี่ สุดยอด